มันก็ถ้าเก็บทับถมนี่ก็ร้อนร้อนที่เกิดจากการทับถมแห่งท่อนไม้ ท่อนไม้ทับถมมากๆมันเกิดความร้อนขึ้นมาใช่ไหม อันนั้นก็เรียกว่า เป็นอะไรเป็นแก๊สหรือเป็นอะไร คือที่ที่ใบไม้มันทับถมกองไม้มันทับถมเยอะๆนะ ที่นั้นความร้อนจะระอุขึ้น เคยเช่นเอาใบไม้เอาหญ้านะถ้าตัดหญ้าแล้วมามากองไว้ในบ่อนะ ถ้าเดินรอบๆบ่อเนี่ยหลายๆวันผ่านไปไปเดินรอบบ่อนี่จะอุ่นนะก็ถือว่าเป็นความร้อนที่เกิดจากการทับถมแห่งพวกท่อนไม้ใบหญ้าเนี่ยนะ ความร้อนจากเกิดจาก การทับถมแห่งข้าวเปลือก ความร้อนที่เกิดจากการทับถมของสิ่งของพวกนี้ก็เรียกว่าเตโชธาตุภายนอกพวกขี้แกลบขี้รำอะไรถ้ารดน้ำไปเยอะๆนะก็ความร้อนก็จะเกิดเขาก็มีเช่นเอา อี เอ็ม ไป อันเตโชธาตุก็มีส่วนที่ทำให้แก่ชรางั้นคนบางคนก็ อย่างสมมติว่านางวิสาขาเนี่ยนะ เตโชธาตุจะไม่ทำให้นางเนี่ยดูชราเลยเพราะฉะนั้นอายุร้อยยี่สิบนั่งอยู่กับหลานหรือกับเหลนเนี่ยนะคนจะมองไม่ออกว่าคนไหนนางวิสาขากันแน่ เพราะว่าดูภายนอกจะเหมือนหลานเหมือนเหลนทุกอย่างเลยแล้วดูไม่แก่แต่ห้ามลุกเดินกันแล้วกัน ถ้าลุกเดินแล้วก็อย่างว่านะสังขารทั้งหลายมันก็เป็นเช่นนี้แหละสวยแต่ผิวอะนะ ส่วนธาตุไฟที่เกี่ยวกับย่อยอาหารเนี่ยก็ ถ้าบางคนเนี่ยถ้าเป็นธาตุไฟมากเลยเนี่ย พวกนี้ค่อนข้าง